เอาแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เช้านี้เจอเจอกันกับคลิปฮานอยก่อนท่านผู้ชม เอาคลิปหน้า ลงรัฐบาลไทยให้คุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อ มาครบบนล่างคุณพ่อคุณแม่รอเนาะค่ะเนาะ บอกคุณพ่อคุณแม่ไว้แล้วว่าจะลงคลิปให้มื้อนี้ท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาตามฮานอย มัดรวมกันก่อนเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ ฮานอยมัดรวม ฟาดเรียบเลยท่านผู้ชมสี่รอบท่านผู้ชมฟาดเรียบเลย ฮานอยมัดรวม แตกยันลาวเด้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวมแอดมินหนูน้อย แตกยันลาว ท่านใดถือแอดมินหนูน้อยดีใจนำเด้อค่ะเด้อสิบหกวันติดท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมสิบหกวันติด เอ้าบ่เคยเข้าสิบหกมื้อติดจักเทียท่านผู้ชม บัดที่นี่ ลุยเลยท่านผู้ชมบ่ต้องหยุด มันเลยขีดอันตรายมากแล้วล่ะท่านผู้ชมถ้ามันหลุดมันหลุดแล้วบัดที่นี้มันน่าจะเข้ายาวนะท่านผู้ชม ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ มีท่านใดถืกบ่ท่านผู้ชม ฮานอยแตกยันลาวลาวกะเข่าคือกันนะคะเด้อลาวเข่าหลายสูตรหลายใบท่านผู้ชม ฮานอยกับปังลาวกับปังเมื่อวานนี้ลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยบ่ได้เด้อท่านผู้ชม อ่าค่าเฮ็ดแตะคลิปไหมท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยลืมเบิ่งเวลาปกติแอดมินหนูน้อยสิส่งบิลประมาณเที่ยง เที่ยงหรือบ่ายบัดที่นี่แอดมินหนูน้อยส่งจนทุ่มหนึ่งมาท่านผู้ชม ค่าเฮ็ดแต่คลิป ไปส่งบิลจนทุ่มหนึ่งไปเจอเลขปิดไหมท่านผู้ชมหกศูนย์ศูนย์หก เข้ากับชุดสรุปพร้อมเด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนา เข้าไปในชุดสรุปนะคะเนาะแอดมินหน่อยวางในกลุ่มท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อวานนี้ในสูตร ชุดพิเศษแอดมินหน่อย เข้าไปศูนย์หาหาศูนย์เด้อค่ะเด้อของพอสักแก้วของแอดมินหน่อยท่านผู้ชม วิ่งหกรูดหกแอดมินหน่อยเมื่อวานนี้บอกว่าให้วิ่งหกรูดหก เมื่อวานนี้เลขออกศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะเนาะศูนย์ห้าศูนย์หกเด้อท่านผู้ชม แอดมินหน่อยเจอเลขปิดบ่ได้เอาศูนย์ห้าได้ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยเอา ชุดสรุป วางในกลุ่มนะคะเนาะสำหรับชุดสรุปนี้แอดมินหน่อยจะวางในกลุ่มกลุ่มไลน์ท่านผู้ชมเอาบัดที่นี่ท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยก็ลืม คุณพ่อคุณแม่บ่ทันเข้ากลุ่มไลน์ฟรี เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้าเด้อค่ะเด้อ หมู่เห็นหยังก็สิได้เห็นนำหมู่เด้อท่านผู้ชมบางคลิปบาง อย่างแอดมินหน่อยก็บ่ได้ลงในช่อง YouTube หมดเด้อค่ะเด้อ บางเทื่อก็ ลงในกลุ่มนะคะเนาะลาวพัฒนาอย่างเช่นลาวพัฒนาชุดสรุปรัฐบาลไทยสายด่วน จังสันเนาะค่ะเนาะบาง อย่างก็บ่ได้ลง ใน YouTube หมดท่านผู้ชม หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะค่ะเนาะ ทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้าบ่มีแอดนำหน้าเด้อค่ะเด้อตามที่แอดมินหน่อยเขียนเลยทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้าหรือ คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ไปลุ้นไปพ้อกันอยู่ในกลุ่มท่านผู้ชมไปลุ้นนำกัน เอาบัดที่นี้ท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี่เด่นหกกับเจ็ดวิ่งหกรูดหก มากทั้งหกทั้งเจ็ดเด้อท่านผู้ชม เจาะแตก ชุดวัดใจบ่มาท่านผู้ชม ชุดวัดใจไม่มา รอบ กาชาดหาดศูนย์ท่านผู้ชม กาชาดนี่ก็เรียนได้เด้อค่ะเด้อ ท่านได้มักกาชาดลงเลยท่านผู้ชมกาชาดศูนย์ห้าพิเศษเจ็ดหนึ่ง มันเข้าในหกคูเด่นเด่นเจาะอยู่เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าชุดวัดใจบ่มาท่านผู้ชม ปกติสี่หกหกสี่ตัวกลับ วี ไอ พี หนึ่งสี่ตัวกลับ เอาท่านใดถึกดีใจนำท่านผู้ชมบัดที่นี่ คลิปนี้ มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะสามตัวบ่แตกเด้อค่ะเด้อ สามตัวไม่แตกแม่นบ่ท่านผู้ชม สองหนึ่งสี่ในตารางบ่มีสอง ลุยต่อท่านผู้ชมโซใดโซเสียเลขมันบ่หลุดเด้ท่านผู้ชมถ้ามันเข้ามากก็สิเป็นเสียดายเนาะค่ะเนาะ ลุยกันต่อได้เลยนะคะสิบหกวันติดฮานอย มัดรวมเลขเด็ดแอดน้อยท่านผู้ชมอย่าเพออย่าผาดแตกซูมือ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นจับวินนะคะ เด่นจับวินวันนี้นะคะเก้าศูนย์เจ็ด แปดสองสามนะคะ เด่นเก้ากับศูนย์ มันก็เด่นอยู่เด้ท่านผู้ชมเลขเด่น เด่นประจำวันมันก็เด่นมากๆอยู่เด้ท่านผู้ชม สิบห้าคู่วินนะคะเก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์สาม เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสองแปดสามและสองสามนะคะ เด่นเก้ากับศูนย์วิ่ง เก้ารูดเก้าด้วยค่ะเด้อเด่นประจำวันมันก็มาชน ในสูตรแอดมิน สามตัวผลได้ท่านผู้ชม ชนเก้าชนศูนย์ แล้วก็ชนสาม หกคู่เด่นเน้นเจาะ เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดทางเหล็กมันสิไปยังสี่เด้อท่านผู้ชมถ้าเหล็กเข้าเขามือนี้เนาะค่ะเนาะ เก้าแปด เก้าสอง ศูนย์แปด แล้วก็แปดสามนะคะ เด่นเก้ากับศูนย์วิ่งเก้ารูดเก้าด้วยค่ะเด้อถ้าเลขมาแอดมินคิดว่าทางเลขสิไปจังสี่ละท่านผู้ชมสองคู่วัดใจนะคะ เก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ด เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ หกคู่เด่นเน้นเจาะเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสอง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดและแปดสามนะคะ สายวิ่งสายรูดเก้าด้วยค่ะเด้อฮานอยมัดรวมสี่รอบนะคะ กาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี ตระกูลฮานอยเด้อท่านผู้ชม ตระกูลฮานอยนะคะแทงได้เลยฮานอยมัดรวม เอาต่อมาชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อสามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะอย่าเผลออย่าพลาดท่านผู้ชมพ่อพ่อแม่แม่อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อชุดสามตัว เอาถ่ายคลิปเช่นเคยแอดมินหน่อยฝากร้านคือเก่าเด้อค่ะเด้อหากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านเนาะค่ะเนาะ ฝากอุดหนุนแน่เด้อค่ะเด้อสบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะล้างหน้าถูตัวได้แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับเขาชะงุมนะคะโมโนบำรุงสายตา เขาชะงุมแก้ปวดเมื่อยนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใส่ดีอีหลีเด้อค่ะเด้อสำหรับยาสีฟันท่านผู้ชมพ่อพ่อแม่แม่ มาสั่งไปใส่เด้อค่ะเด้อยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ยูคอลลาเจนช่วยบำรุงข้อต่อเข่ากระดูกนะคะบำรุงเส้นเอ็นบำรุงเล็บบำรุงผมนะคะยูคอลลาเจนกระปุกละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะส่งฟรีตั้งแต่กระปุกแรกนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้โชคให้มาทุกทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ